ดีจัง ดีจัง เหมือนคู่แต่งงานใหม่เลย ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อน พี่ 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 ชอบมาตลอดเลยล่ะ ถึงตัวผมจะยอมแพ้ไปแล้วหลายครั้งก็เถอะ แต่ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงคนอื่นนอกจากพี่ไม่ได้เลย รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่อาจคุมความรู้สึกนี้เอาไว้ได้เลย แต่ก็ไม่อาจคุมความรู้สึกนี้ไว้ได้ด้วยเช่นกัน พี่ รักนะ คบกับผมเถอะ ประมาณนี้เป็นไงบ้าง ประมาณนี้เป็นไงบ้าง จะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ประมาณนี้ ประมาณนี้เป็นไงบ้าง จะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ จะ อย่า อย่า แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็นะ หัวใจของพี่คงไม่หวั่นไหวอะไรกับคำพูดธรรมดาแบบนั้นหรอกนะ ก็นะ หัวใจของพี่น่ะ คงไม่หวั่นไหวกับคำพูดธรรมดาแบบนั้นหรอก เพิ่งเสร็จ แต่เสียงนั้น พี่เมาอยู่ใช่ไหม เพิ่งเสร็จ แต่เสียงแบบนั้นมัน พี่เมาอยู่ใช่ไหม บ้านเราก็อยู่ไม่ไกลนี่ กลับเองได้หรือเปล่า อืม อืม พี่ คิดว่าผมอายุเท่าไหร่แล้ว พี่ คิดว่าตัวผมอายุเท่าไหร่กันแล้วฮะ ไปนอนเตียงตัวเองเลยไป
พะพี่ ผมเองก็นอนคนเดียวได้นะ พะพะพี่ กูเกลียดว่ะ พะ พะพี่ พะอะพะพี่ ผมเองก็นอนคนเดียวได้นะ ไอ้ยา เดี๋ยว พระพี่
พี่
พี่ พี่ พระพี่ ผมเองก็นอนคนเดียวได้นะ
พระพี่ พระเออพระพี่ ผมเองก็นอนคนเดียวได้นะ พระพี่ ผมเองก็นอนคนเดียวได้นะ พระพี่ ผมเองก็นอนตัวคนเดียวได้นะ อืม